ถอยจ้ำ ปาไปสองสามนาทีแล้วนะครับ ถ้าพื้นที่โล่งๆนะครับก็จะไวนะครับ นี่ครับสภาพดินก็เข้าดีนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดูกันทำงานเช่นเคยครับ แปลงนี้ก็เนื้อที่สองไร่นะครับนี่ สองไร่แต่ว่ามี นี่ครับ พงดินนะครับเยอะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกนะครับ พงดินหรือว่าดินจอมปลวกนะครับ นี่ เนื้อที่สองไร่แล้วก็ พงดินนะครับอันนี้ก็น่าจะปาไป งานสองงานแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับพงดิน พงดินตรงนี้ มีต้นผักหวานด้วยนะครับ นี่ยอดไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็ ไม่ใช่ฤดู ฤดูของผักหวานแล้วนะครับ ยอดแก่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายด้านโน้นอยู่นะครับ พงดินแบบนี้ก็ต้อง ถ่าย หลบหลีกนะครับไปรอบๆนี่ก็จะเสียเวลาบ้างนะครับ ก็ต้อง เดินหน้าถอยหลังเยอะหน่อยนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ สำหรับจุดนี้ก็ โชเฟอร์ของเราต้องใช้วิธีการถอยจ้ำนะครับ เพราะว่าด้านหน้าก็ไม่สามารถอ้อมไปได้นะครับ พื้นที่ก็แคบด้วยนะครับ จะกลับรถ แต่ละทีก็ แคบลำบากหน่อยนะครับ โชเฟอร์ของเราก็เลยใช้วิธีการถอยจ้ำเอานะครับนี่ ต้องรอยจากตรงนี้นะครับ ไปถึงตรงนั้น ลองถอยจ้ำไปเมื่อกี้หลายรอบนะครับ ตรงดินก็ กว้างเลยครับน่าจะ โอ้โห กว้างมากนะครับพรมดินนี้ นี่ก็น่าจะกินเนื้อที่ไป ไม่แน่ใจว่าเกือบไร่หรือเปล่านะครับ ทั้งหมดนะครับถ้ารวมกัน งานสองงานได้นะครับ น่าจะเกินอยู่นะครับ นี่ครับพื้นที่แคบนะครับมัน นี่ครับ ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ สำหรับแปลงแบบนี้ เจ้าของที่ก็ยังไม่ได้งัดออกนะครับ ถ้างัดออกก็จะ สบายหน่อยนะครับเวลาไถ อันนี้ก็ต้อง ใจเย็นๆครับ ใจร้อนไม่ได้นี่ ถอยจ้ำแล้วนะครับ ใช้วิธีการตีวงก็เสียเวลากว่าเยอะนะครับ ระยะก็ไม่ไกลมาก ถอยจ้ำเอาน่าจะดีกว่านะครับ หน้างานแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับอันนี้ก็น่าจะถอยจ้ำไปจนสุดขอบแปลงเลยนะครับ <laughs> คอแทบเคล็ดครับถ้าเจองานแบบนี้ แล้วก็แปลงนะครับแปลงที่ มีต้นลำไยหรือว่าต้นมะม่วงอะไรแบบนี้นะครับที่ เขาไม่ได้ปลูกเป็นแนวดีๆ ก็จะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เช่นกันนะครับ โอ้โหไถแต่ละทีนี่คอแทบเคล็ดนะครับ ต้องถอยหลังเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็หันหลัง ดูหลังรถนะครับ นี่ครับ โอ้โหตอไม้ครับ ตรงดินตรงนี้ ตอไม้ก็เยอะเลยนะครับ มีทั้งตอเล็กแล้วก็ตอใหญ่นะครับ นี่ครับโชเฟอร์ของเรา น่าจะปวดคออยู่นะครับไถแบบนี้นานๆ นี่ก็ถอยจ้ำ ปาไปสองสามนาทีแล้วนะครับ นี่ถ้าเป็นที่ที่โล่งดีนะครับปกติ น่าจะเรียบร้อยไปนานแล้วนะครับ โอเคครับจุดนี้ก็ เรียบร้อยนะครับแต่ว่าขอบแปลงตรงนี้ ก็น่าจะมาอีกรอบนะครับนี่ยังไม่ได้ไถนะครับ ยังเหลือไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ เหลือไว้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวก็คงจะต้องไป ไถตรงกลางแปลงตรงนั้นก่อนนะครับ ตรงระหว่างกลางของแปลง โอเคครับ นี่ครับ ถ้าพื้นที่โล่งๆนะครับก็จะไวนะครับ ไม่ต้องถอยจ้ำ ไม่เสียเวลามากด้วยนะครับ นี่ เจ้าโบของเราก็ น่าจะต้องได้ตีวงนะครับ ตีวงจากตรงนั้นนะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ ตีวงซ้าย อ๋อ ยังนะครับ อันนี้ก็เก็บขอบแปลงที่เหลือเมื่อกี้ก่อนนะครับ ขอบแปลง แล้วก็ขอบแปลงนะครับอีกอย่างก็มี น้ำด้วยนะครับ ขอบขอบของแปลง นี่นะครับตรงนี้เป็นน้ำนะครับ ดูเผินๆไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็นน้ำ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ หลังจากที่ด้านขวามือของผมนะครับถ่ายเรียบร้อย ตอนนี้ก็ตรงกลางตรงนี้ นี่ครับ วิธีเดิมครับถอยจ้ำ ตรงนี้จะวนก็ น่าจะไม่ได้นะครับ เสียเวลาเกิน จะไถอ้อมตรงนี้ก็ ไม่ได้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ กินพื้นที่กว้างนะครับ โพรงดินตรงนี้ ไถอ้อมก็ ไถไปเรียบร้อยจะอ้อมหลายรอบก็เสียเวลากว่าเดิมนะครับ ก็เลยใช้วิธีการถอยจ้ำนะครับ พื้นที่แบบนี้ โพรงดิน ที่เห็นก็ไกลๆตรงนั้นนะครับตรงมุมตรงนั้น มีอยู่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกโอ้โห โพรงดินมีหกลูกเลยนะครับ แปลงนี้ก็ อาจจะแปลกๆบ้างนะครับวิธีการไถ แปลกๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ ถอยจำไปเรื่อยครับ โชเฟอร์ของเราก็ต้อง ไปหน้าแป๊บเดียวก็ต้อง ไล่หันหลังมาอีกแล้วนะครับ ถ้าไถแบบนี้นี่เป็นสิบสิบไร่ก็โอ้โห คอแทบเคล็ดครับ มีโอกาสที่จะ คอเคล็ดได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เรียบร้อยก็ต้อง ไถเป็นแนวยาวแล้วนะครับ ดินก็ไถเข้าดีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็น่าจะไถ ช่วงหน้าร้อนนะครับไถกันไฟไปหนึ่งรอบ โอเคครับ ตรงนี้ โชเฟอร์ของเรามาจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็อาจจะ อาจจะต้องได้ถอยจ้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าโชเฟอร์ของเราจะใช้วิธีการไหน นี่ครับ ถอยจ้ำอีกแล้วนะครับโอ้โห พื้นที่ สี่เหลี่ยมดีๆนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ยิ่งดีเลยนะครับ ไถรวดเร็วนี่โอ้ รอบหนึ่งได้ หลายตารางวานะครับ นี่ครับสภาพดินก็เข้าดีนะครับ ดินก็ไม่แข็ง เข้าดีนะครับ แล้วก็ ชื้นๆอยู่นะครับ สังเกตจากผานนะครับใบหน้า ใบแรกนะครับ ดินติดใบผานนะครับ นี่ โอ้ อันนี้ก็ฝนนะครับหยุดไป วันสองวันแล้วนะครับ ถ้ามาวันที่ฝนตกนะครับโอ้ น่าจะติดเยอะครับ นี่ครับ เข้าดีแล้วก็พลิกดีนะครับ พลิกดีมากครับ ดิน นี่ก็ดิน ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าปีที่แล้วได้ทำการ ปลูกอะไรหรือเปล่านะครับ ดูจากร่องรอยนี่คือหญ้า น่าจะรกมากนะครับแล้วก็ ไม่มีร่องรอยของ เศษพืชเศษอะไรนะครับ ต้นข้าวโพดก็ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นสักต้นเลย อาจจะไม่ได้ปลูกอะไรนะครับปีที่แล้ว โอเคครับถอยจ้ำตรงนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ แปลงนี้ก็ หญ้าคานะครับโอ้หญ้านี่ค่อนข้างที่จะเหนียวเลยนะครับ ถ้าช่วง ที่แก่ๆนะครับนี่ก็ อ่อนอยู่นะครับ ถ้าช่วงแก่ๆนี่คือ จะเหนียวมากครับ นี่ครับโพรงดินตรงนี้ก็จะเล็กหน่อยนะครับ นี่ครับ สำหรับแนวนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับแล้วก็จะกว้างหน่อย นี่ถ่ายรวดได้แบบนี้ก็ จะไวกว่าเยอะนะครับ แปลงนี้ ขอบแปลง น่าจะถึงตรงนี้นะครับนี่ เนื้อที่สองไร่นะครับ อาจจะดูไม่กว้างนะครับแต่ว่า ลองวัด ที่ดูแล้วนะครับ จี พี เอส ในมือถือก็ มีสองไร่เต็มนะครับ มีสองไร่เต็มเต็ม แล้วก็แปลงนี้ <laughs> มีต้นลำไยอยู่ สามต้นนะครับต้นเล็กแล้วก็ต้นกลาง ต้นกลางนะครับ ก็จะ ใหญ่หน่อยนะครับ นี่ก็มีผลอยู่นะครับสองต้น โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ พามาดู น้องๆไถที่เช่นเคยนะครับ แรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพ มีพงดิน แล้วก็มีต้นลำไยสองสามต้น สำหรับพงดินก็โอ้กินเนื้อที่ไป น่าจะเกินสองงานนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ